กระติกพูดเองความสัมพันธ์คุณแม่ภนิดากับแตงโมใช่สายเลือดเดียวกันไหมซึ่งหลังจากที่นายอัจฉริยะเปิดประเด็นเรื่องของแม่แตงโมขึ้นมากระติกพูดเองความสัมพันธ์คุณแม่ภนิดากับแตงโมใช่สายเลือดเดียวกันไหมโดยเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนกระติกเพื่อนสนิทและอดีตผู้จัดการของแตงโมรวมทั้งเป็นผู้ต้องหาในคดีแตงโมได้เดินทางมารายงานตัวเพื่อรับฟังคำสั่งอัยการจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 23 มิถุนายนทั้งนี้กระติกได้เผยถึงกระแสข่าวที่ออกมาเมื่อนักข่าวถามเรื่องคุณแม่ภนิดาว่าเป็นแม่ของแตงโมจริงหรือไม่นั้นกระติกบอกว่าเท่าที่ตนทราบทั้งสองคนเป็นแม่ลูกกันจริงๆไม่รู้ว่าทำไมถึงมีประเด็นเรื่องนี้ผุดขึ้นมาอีกเหมือนกับว่ามีความพยายามที่จะหาทางลงในคดีที่กำลังบานปลายอยู่นี้ด้านคดีความกระติกบอกว่าตอนนี้ตนรอดูหน้างานอยู่ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบใดจะถอนหรือไม่ถอนเพราะถ้าไม่ถอนเราจะใช้สิทธิ์ของเราดำเนินคดีในข้อหาฟ้องเท็จไปตอนนี้ได้แต่ตามข่าวและตั้งรับกับเหตุการณ์อยู่ขณะเดียวกันก็เก็บหลักฐานข้อมูลถอดเทปและปรึกษาทนายไปเพื่อรอวันที่จะดำเนินการต่อไปเราต้องออกมาปกป้องตัวเองตามสิทธิ์เช่นกันเพราะในตอนนี้เราเป็นฝ่ายถูกกระทำจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ